ดีใจอ่ะเรารู้สึก เหมือนโดนขอแต่งงานอีกรอบ เพื่อนรักอะค่ะ พอชีวิตเขามีความสุขเราจะรู้สึกแบบเราแฮปปี้ไปด้วยอะ เราคิดถึงวันที่เพื่อนมีความสุขมากกว่าอยากให้เขาแบบมีเบบี
เพื่อนเรา
คุณวุ้นใช่ไหมคะ ดีใจขนลุกไปแล้ว
เออเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหมสำหรับเรา
เป็นยังไงบ้างคะ
รู้ก่อนนิดนึง
อ๋อ เออ
แต่เรารู้จักผู้ชายนะ
อ๋อ
ไม่ได้ปรึกษาหรอกค่ะคือจริงๆเพื่อนทุกคนเชียร์แล้วก็อยากจะให้
อ่า เกิดขึ้น
มีวันนี้จริงๆอะค่ะแล้ววันนี้พอวุ้นมีวันนี้เราก็เหมือนน้องคนสุดท้องในกลุ่มอะค่ะเราก็ดีใจ
เขามีมากระซิบบอกก่อนไหมครับว่าแบบจะจัดแผนการเกิดขึ้นนะที่นี่
ได้ร่วมแผนการ
วุ้นไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
วุ้นไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
นั่นคือ react สดๆจากคุณวุ้นเลย
สดสด สดมาก เจนว่าวุ้นไม่ได้คาดคิดด้วยเหอะ
อ๋อ
ว่าจะเกิดขึ้นที่ฝรั่งเศส
เออมีเตรียมเพื่อนเราไหมมีเตรียมเพื่อนเราไหม
ว่า
ว่าต้องสวยนะ แมตช์นี้ต้องสวยนะนี่นะ
แต่วุ้นสวยตลอดเวลานะ
เออ
จริงๆค่ะไม่เขาเป็นคนแบบเป็นผู้หญิงที่สวยตลอดเวลา
อ่าใช่ใช่ใช่ เออ
เรามีร่วมลุ้นเรามีร่วมแผนการอะไรกับในครั้งนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
เขาโทรมาบอกเราว่า
ตอนแรกนานาต้องบินไป
อ๋
เออ
อ
แต่ว่านานาไม่สามารถบินไปแบบ2 วันแล้วแบบแป๊บเดียวคือหาตั๋วไม่ทันด้วยค่ะ
อ๋อ
พอ
คุยกันแล้วทุกคน congrats กันแบบในกลุ่มแล้วเรียบร้อย
เราเองพอได้เห็นแบบว่า moment นั้นเป็นยังไงบ้างครับพี่
เตรียมปาร์ตี้กันไหม
ดีใจอ่ะเรารู้สึก เหมือนโดนขอแต่งงานอีกรอบ คือ เพื่อนรักอะค่ะ พอชีวิตเขามีความสุขเราจะรู้สึกแบบเราแฮปปี้ไปด้วยอะ
เตรียมปาร์ตี้สละโสดยังครับพี่เจ
แล้ว ไม่ได้คิดเลยเนี่ยนี่พี่พูดนี่โอ้โหต้องเตรียมเลยอะอายุเยอะแล้วไง
เออ
สละโสดใช่ไหม เราข้ามจุดนั้นไปแล้วเราคิดถึงวันที่เพื่อนมีความสุขมากกว่าอยากให้เขาแบบมีเบบี
จริงๆเราคุยกันไหมครับว่าแบบการแต่งงานของไอ้วุ้นมันต้องเป็นยังไงบ้างหรือไม่ต้องเกิดขึ้น
อ๋อ
ไม่เลยอ่ะคุยข้ามช็อตเลยอยากให้วุ้นมีลูก
เมื่อไหร่หรือมัน
ไม่ละ
เพราะว่าเราทุกคนมีลูกแล้วแล้วก็รู้สึกว่าการมีลูกมันมีความสุข
อ่า
จริงๆแล้วก็อยากให้วุ้นแบบ เลี้ยงเบบีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
เออเอามีพูดกรอกหูเพื่อนไปหรือยัง
กอกหูตลอดเนี่ยมีสิเพราะว่าเขาเล่นแต่กับหลานๆลูกๆเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เคยมีเป็นของตัวเองซึ่งวันนี้เชียร์มาก
กรอกหูตลอด เออ
อ่า
วุ้นก็อยากมีเหอะพี่ต้องเห็นเวลาเขาเล่นกับเบบี
หรอ
โนล่าโนล่าแบบเสียงหวานกว่าแม่อีกอะ แต่ไม่เขาไม่ได้ทำเป็นไม่อยากเพียงแต่เหมือนคนที่ไม่มีประสบการณ์อะก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะยังไงจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
แสดงว่าถ้าเกิดแต่งปุ๊บมีเกณฑ์ไฟเขียวเลยเริ่มเลย
อยากให้วุ้นไฟเขียวนะเพราะเราก็คงจะเชียร์อีกอะค่ะ
ซึ่งพวกเราก็จะเป็นเทรนเนอร์
อ๋อแน่นอน
อ่า
วุ้นสู้นิกสู้วุ้นสู้
พอเพื่อนเชียร์หนักๆวันนี้เป็นการกดดันไปในตัวเลยนะ
น่าจะวุ้นโดนกดดันนะ
เออ
<laughs>